กราบสวัสดีครับผู้ชมนะครับโอเควันนี้ก็เข้าสู่ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค มาคลิปที่แล้วที่บอก ผมบอกชื่อ แม่ โอเคเฮ้ย โอ้ไม่อะไรวะเนี่ย What the โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่อยากรู้ ครับที่มีเซิร์ฟเดียวก็เพิ่งโหลดเมื่อกี้เลย ลงสดใหม่ๆเลยโอเค โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ Oh my god ขอ stop คลิปก่อนนะครับ โอเคก็กลับมาต่ออีกแล้วมันจะบอกว่าคลิปนี้จะทำการตัดคลิปหลายครั้งแน่ๆ คิดว่านะ โอเค ตอนนี้แล้วก็จะมาทำการสร้างสังเวียนนะครับคลิปต่อไปเราจะมา เออเนาะ เราจะมาไฟสังเวียนโอเคเดี๋ยวขอปิดจบ stop คลิปก่อน โอเคการที่เราได้ตัดคลิปโอเคก็ได้สร้าง สังเวียนเสร็จแล้วโอเคอันนี้ก็จะเป็นสังเวียนเล็กๆนะครับ ไม่เหมือนจีกิตนะครับโอเค มางั้นงั้นต่อไปนี้ เราจะมา เอ่อเล่นสังเวียนกันเลยดีกว่า โอเคก่อนอื่นก็ใช้ประโยชน์ pickaxe ให้เรียบร้อย เอ่อไหนอะ นี่ Oh my god โอ้ ทิ้งของทิ้งของ มาเรียบร้อย ที่เราขอทำการโปรบินก่อนแล้วกัน โปรบินโปรบิน มา แต่ monster จะสู้ด้วยไม่ใช่ monster กากธรรมดา ก็จะเรียกซอมบี้นี่นะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ซอมบี้แบบธรรมดา นะ นี่ก่อน ไปชุดก่อน เอ๊ะตัวนี้ต้องเตรียมของให้ดี ไม่งั้นถึงกับตาย แน่ๆ อืม แม่ โอ้วิ่งไวโคตรๆเดี๋ยวลองเดินธรรมดา เดินธรรมดาไวเดี๋ยวลองวิ่งโอ้ โอ้ เครื่องแหลกเครื่องแหลก มา เริ่มการต่อสู้ได้เลย จะต้องเอา monster ออกมาก่อน monster ไหนวะ เราเปิดมอนก่อนแล้วกัน เปิดให้สุดเลย มาสู้กับซอมบี้แต่ซอมบี้หนึ่งตัว ค่าเลือดก็ หกพันหกร้อยหกสิบหก มา ใส่หมวก เกาะ รองเท้ารองเท้าแล้วก็ดาบ มาแล้ว ซอมบี้ที่เราต้องการมาแล้วมาสู้กันเลยมา เฮ้ย เออนี่คือดาบร้อยคูณร้อยครับเห็นหรือยังว่าตีก็ นี่มันไม่ตาย ทีเดียวไม่ตายครับ นี่ดาบร้อยคูณร้อยของเราแต่ว่าตีมันไม่ตาย โอ้ โอ้ ตายแน่ โอ้ my god นี่เดี๋ยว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 ชิดมุมแล้วมันชิดมุมแล้วมันชิดมุมแล้ว มันชิดมุมแล้วมันชิดมุมแล้ว โอ้ย god โอ้ อะไรวะเฮ้ย สู้ไม่ไหววะเฮ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้ว อืม ไม่ไม่ไหวอะไรครับตอนนี้เมารถ ถ่ายคลิปอยู่บนรถเออเมารถ โอ้ my god จนมุมอยู่วะเฮ้ย มา ของมันพังแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ย เดี๋ยวปล่อยให้มันเดี๋ยวลองมองมุมแบบนี้ก่อน เอ้ย ไม่ แบบนี้เออ จะลองจะลอง ลองลองดูมันตีเรานี้โอ้ย โอ้ ทุบ ทุบทุบ จากนี้จากหกพันมาเหลือสามพันแล้วครับ อือหือ เลือดพันมันก็ไม่ต่างอะไรจากกอดซิลล่าเลยนะ กอดซิลล่าแม่งเลือดสี่พันนี้แม่งเลือดหกพันหกร้อยหกสิบหก คิดว่าดาบร้อยคูณร้อยไม่จะแรงนะเฮ้ยนี่มันตีเราสามพัน โอ้ ตายตายมันเลือดใกล้ร้อยแล้วเว้ย ตัวที่สำคัญคือซอมบี้ตัวนี้ไม่รีเจนเลือดด้วย แล้วขอบินก่อนขอบินก่อนซอมบี้ใจเย็น ตบ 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 โอ้ไฟโอ้ เฮ้ยแลบแล้วคุณร้อยแม่งทำไม damage แม่งลดน้อยจังวะเฮ้ย แต่ไฟก็ช่วยให้เลือดมันลดทีละหนึ่ง มาเหลือเลือดพันหลักร้อยแล้วครับ โอ้ติดไฟอีกแล้วแม่งเอ้ย โอ้ เหนื่อยใจ นี่มันเหลือเลือดร้อยกว่าครับ ไง ชนะแล้ว โอเค แล้วก็ได้ชนะกันไปแล้วงั้นก็ บ๊ายบายท่านผู้ชม สวัสดีครับ